มองไปทางไหนก็มีแต่คนคาดหวังในตัวเรา อาจจะดีนะเพราะว่ามองว่าเรามีศักยภาพแล้วเขาก็เลยคาดหวังไงเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตเพื่อทุกคนหรือเราใช้ชีวิตเพื่อตัวเราเอง บางทีการคาดหวังเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันก็มีความคาดหวังอยู่ในตัวของเราอยู่แล้วหวังว่าสักวันเราต้องทำได้สักวันเราต้องทำสำเร็จจริงๆความหวังเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยมันทำให้หลายๆคนเนาะกระชุ่มกระชวยแล้วก็มีพลังได้เหมือนกันแต่ครับเราต้องไม่คาดหวังมากจนเกินไป
เกลาคาเฟ่พอดแคสต์พอดแคสต์ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับบรรยากาศสบายๆ เหมือนอยู่ในคาเฟ่พลังบวก ที่รวบรวมวัตถุดิบคุณภาพ พร้อมเสิร์ฟเป็นอาหารสมองและยาใจให้กับทุกคนที่เข้ามา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ร้านเกลาคาเฟ่อีกครั้งนะครับอยู่กับวิทย์บาริสต้าประจำร้านรายงานตัวครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้เทศกาลปีใหม่เข้ามาทุกทีแล้วนะครับแล้วก็เป็น2ปีแล้วนะครับที่ทุกคนแล้วก็ร้านเกลาคาเฟ่เนี่ยได้อยู่ร่วมกันในวันนี้ครับวิทย์ก็จะมาพาทุกคนเนี่ยได้มาลองทำอะไรบางอย่างร่วมกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปลงในรายละเอียดอยากจะสอบถามนิดนึงว่าใครในที่นี้บ้างเมื่อต้องอยู่ในสถานการณ์ครับที่เรียกว่าคนรอบข้างคาดหวังในตัวเราเป็นอย่างมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวที่คาดหวังเรานะครับว่าอาจจะต้องมีรายได้ที่สูงนะครับมีงานทำที่ดีหรือมีบางครั้งครับที่เวลางานเนี่ยหัวหน้าหรือบอสของเราเนี่ยก็จะตั้งธงปักธงหวังตัวเราเนี่ยไว้ค่อนข้างสูงมากๆเรียกว่าทุกช่วงชีวิตแล้วครับมองไปทางไหนก็มีแต่คนคาดหวังในตัวเราจริงๆมันก็มองแบบอาจจะดีนะเพราะว่ามองว่าเรามีศักยภาพแล้วเขาก็เลยคาดหวังไงแต่บางทีครับเราก็อยู่บนพื้นฐานที่ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยเราใช้ชีวิตเพื่อทุกคนหรือเราใช้ชีวิตที่ตัวเราเองหรือเพื่อตัวเราเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีการคาดหวังเนี่ยตัวเราเองเนี่ยมันก็มีความคาดหวังอยู่ในตัวของเราอยู่แล้ว หวังว่าสักวันเราต้องทำได้สักวันเราต้องทำสำเร็จนะครับจริงๆความหวังเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยนะครับมันทำให้หลายๆคนเนาะเขาเรียกว่ากระชุ่มกระชวยแล้วก็มีพลังได้เหมือนกันแต่ครับเราต้องไม่คาดหวังมากจนเกินไปเพราะงั้นอาจจะกลายเป็นความกดดันหรือทำให้เราท้อเนี่ยแล้วก็ล้มเลิกมันไปได้ง่ายๆนะครับและถ้าหากเราเนี่ยไม่สามารถรับมือกับเหตุการณ์แบบนี้ได้เนี่ยบางครั้งครับในอนาคตเราก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายหรือเหนื่อยหน่ายมากๆกับเหตุการณ์ที่เดิมๆซ้ำๆทุกคนคาดหวังแล้วเราทำไม่สำเร็จนะครับมันกลายเป็นแรงลบทันทีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับวิทย์จะพาทุกคนเนี่ยได้มาฝึกลองทำขนมปังโฮลวีตนะครับขนมปังสูตรเฉพาะที่ร้านเกลาคาเฟ่ของเรานั่นเองวันนี้ได้พาทุกคนเนี่ยมาหลังร้านเลยนะครับได้มาทำร่วมกันนะครับเป็นเมนูพิเศษที่อยากจะให้ทุกคนนะครับได้ลิ้มลองในช่วงปีใหม่แบบนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตัวขนมปังนะครับมีความหอมนุ่มแล้วก็ ตัวเนื้อขนมปังนะครับมีคุณประโยชน์จากธัญพืชต่างๆมากมายที่แน่นอนครับว่าในขณะที่เราทำก็มีความสุขถ้าเราได้ชิมลิ้มลองเนี่ยก็จะมีความสุขอย่างแน่นอนเช่นเดียวกันนะครับและอย่างที่ขนมปังที่วิทย์เลือกมาเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้ลองฝึกทำนะครับมันก็เป็นกระบวนการที่เรียกได้ว่าถ้านึกถึงเนาะขนมปังเนี่ยทุกคนต้องรู้ครับว่ามันต้องใช้แรงนวดที่พอดีนะครับใช้เวลาที่ต้องรอนุ่มฟูร่วมกับยีสต์นะครับในกระบวนการที่ให้ตัวแป้งเนี่ยมันเป็นการเตรียมพร้อมที่ดีนะครับแล้วกว่าจะอบใช้ความร้อนที่เหมาะสมนะครับกว่าจะให้ขนมปังเนี่ยมันออกมาฟูนะครับแล้วก็สวยน่าทานเนี่ยมันก็เหมือนช่วงชีวิตของเราครับที่มันต้องเจอสถานการณ์หลากหลายอย่างผ่านทั้งความกดดันทั้งความคาดหวังแต่เราก็จะกลับมายืนหยัดครับเหมือนลักษณะแป้งที่ถูกนวดถูกขย้ำให้กลับมาฟูนุ่มเหมือนกับขนมปังที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นครับจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ดีก็คืออยากจะให้ทุกคนนะฮะระวังความคาดหวังที่มากเกินไป บางทีครับความคาดหวังเนี่ยมันจะทำให้เราท้อแล้วก็ทุกข์ซึ่งจริงๆเนี่ยอยากจะให้ทุกคนได้กลับมาลองดูครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่แล้วเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานเป็น step เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่า1 2 3 4เขาเรียกว่ากระบวนการหรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยเรากดดันเราชอบคิดไปก่อนแล้วโห เราจะทำได้จริงหรือเปล่าตามที่เขาคาดหวังบางทีเนี่ยยกตัวอย่างเหตุการณ์คนที่อยู่เหนือเราไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าคนที่มีอำนาจหรือมีบทบาทที่สูงกว่าเราเนี่ยเขามองเห็นไปอีก step นึงแล้วซึ่งเราอาจจะมองตามไม่ทันแต่เขาก็คาดหวังว่าเราต้องทำได้วันนี้ถ้าเรามองว่าเรามองตามเขาไม่ทันอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าความคาดหวังนั้นอ่ะมันรู้สึกมันเป็นลบเราก็จะลบไปเลยแต่ถ้าเรากลับมาโฟกัสว่ากระบวนการเนี่ยเราจะทำอะไรดี1 2 3 4เพื่อให้มันประสบความสำเร็จตามที่เขาคาดหวังเพราะบางทีเนี่ยความคาดหวังนั้นมันอาจจะต่อยอดในเรื่องของโอกาสในชีวิตของเราก็ได้ ตรงนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนครับกลับมาโฟกัสที่กระบวนการก่อนนะครับเพราะถ้ากระบวนการของเราถูกต้องเนี่ยระหว่างทำครับเราก็จะทำอย่างเต็มที่แล้วก็แน่นอนครับว่าเรามีผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าเราทำตามกระบวนการแล้วเนี่ยมันก็น่าจะประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งเอาไว้ซึ่งความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากปัจจัยเดียวเนาะมันมีหลายสาเหตุปัจจัยที่ทำให้คนคนนึงประสบความสำเร็จได้เนี่ยเชื่อว่าหลายๆคนที่มาฟังวิทย์ในวันนี้เนี่ยก็มีความคิดแล้วก็มีความมุมมองที่แตกต่างกันไปไม่ใช่แค่ว่าเราพยายามแล้วมันจะสำเร็จนะชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นจงเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้ครับ เพราะอะไรเพราะถ้าสมมุติว่าเราแม้แต่จะไม่พยายามจะเชื่อตัวเราเอง ถ้าเราไม่เชื่อตัวเราเองเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่กระบวนการต่างๆที่เราวางเอาไว้อะมันจะผ่านไปได้ยิ่งกระบวนการที่มันยากแล้วก็ซับซ้อนขึ้นอ่ะ มันก็ยากที่จะประสบความสำเร็จอยู่แล้ว การเชื่อมั่นในตัวเองครับจึงเป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยที่วันนี้วิทย์อยากจะมาให้ทุกคนได้โฟกัสด้วยนอกจากเรื่องของลดความกดดันเนาะไอ้ความเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยผ่านช่วงเวลาที่ท้อแท้ไปได้เห็นไหมครับว่าการที่เราเนี่ยมีกำลังใจมีพลังใจถึงแม้จะกดดันตัวเองเนี่ยมันก็สามารถผ่านไปได้อย่างง่ายดายแต่บางทีครับอย่างที่บอกเลยว่าอย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไป เพราะจริงๆมันก็ตามมาด้วยหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยที่ว่าโอเคพอกดดันแล้วก็เกิดความเครียดแล้วพอความเครียดเนี่ยบางคนไม่สามารถจัดการกับความเครียดเหล่านั้นได้เนาะแล้วไอ้ความเครียดเหล่านั้นน่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นเลยครับบางครั้งแน่นอนว่ามันไม่ได้ทำกันง่ายๆนะที่จะไปลดความเครียดหรือไปไม่ให้เราเครียดได้เนี่ยเพราะจริงๆแล้วบางทีเนี่ยการลดความเครียดเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่เราต้องค่อยๆ balance ความรู้สึกของตัวเราให้ดีขึ้นนะครับพยายามทำให้เราเนี่ยสนุกนะครับแล้วก็มองมันในลักษณะที่ว่าโอเคสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะมีประโยชน์ขึ้นไม่มากก็น้อยนะครับแต่แน่นอนว่ามันต้องมีประโยชน์เพราะนั้นเนี่ยมองบวกไว้ก่อนนะครับชีวิตเนี่ยคือการเรียนรู้แบบไม่มีสิ้นสุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการหรือสิ่งที่เราเคยนำมาใช้บางทีก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปนะครับเพราะทุกอย่างนะครับในชีวิตเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นประสบการณ์ที่เราเคยมีอยู่แล้วมันก็ไม่ได้การันตีต่อไปว่ามันจะใช้ได้ดีกับในปัจจุบันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ เราต้องมีความคิดนะครับที่คิดบวกแล้วก็มีการคิดที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลานะครับ บางทีถ้าเราลองทำทุกกระบวนการแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ balance ความเครียดนะครับหรือว่าการทำตาม step ต่างๆได้แล้วแต่หุยมันยังกดดันอยู่หรือว่ามันยังไม่ work มันยังเครียดอยู่บางทีครับเราอาจจะต้องลดทอนเรื่องเป้าหมายเนี่ยให้มันเล็กลงนะครับเช่นเราอาจจะมุ่งหวังครับวิ่งมาราธอนเนาะเอายกตัวอย่างง่ายๆไปวิ่งมาราธอนอยากจะลองแบบโหอยากให้ได้10กิโล20กิโล30กิโลวันนี้ครับให้ทุกคนลดลงก่อนวิ่งให้ได้สักกิโลก่อนดีไหม วิ่งสักกิโล5กิโลในทุกๆวันนะครับแล้วค่อยๆปรับเป้าหมายของเราเนี่ยให้มันค่อยๆเป็น step step ไปจนเนี่ยครับให้เราเนี่ยมีความรู้สึกสนุกกับกระบวนการครับแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันตัวเองจนเกินไปบางทีเนี่ยการที่เราทำความเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จแบบรวดเดียวเนี่ย มันก็อาจจะมีความสุขก็ได้แต่มันก็แลกมาด้วยกับการที่บางทีมันกดดันมากๆมันเครียดมากๆคนบางคนมันทำได้ครับคนบางคนเขาทำไม่ได้เราก็ไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องเหมือนกันทุกคนจะต้องมีความคิดว่าทุกคนต้องเดิน step เดียวกันไม่จำเป็นครับ เราเป็นตัวของเราได้ดีที่สุด แล้ววันนี้ถ้าเราเป็นตัวเราได้ดีที่สุดนะครับความเขาเรียกว่าความเครียดหรือความกดดันที่คนอื่นมอบให้หรือแม้แต่ตัวเรามีเนี่ยเราก็สามารถ balance มันได้ แล้วแบบนี้ครับความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นหรือความรู้สึกที่มัน happy ขึ้นในแต่ละวัน มันก็จะค่อยๆทยอยเขาเรียกว่าค่อยๆเติบโตขึ้นเล็กๆน้อยๆในทุกๆวันนะครับและสิ่งเนี้ยอยากจะบอกว่ามันไม่ได้โตหรือว่ายิ่งใหญ่ภายในแค่ไม่กี่วันเราต้องใช้เวลากับมันนิดนึง จงอดทนครับทำทีละนิดต่อเนื่องทุกวันอย่างใจเย็นนะครับแล้วก็มีความหวังกับชีวิตแต่ก็ไม่ใช่ความคาดหวังมากจนเกินไปจนทำร้ายตัวเองและคนรอบข้างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขนมปังวันนี้ที่ถูกนวดถูกบ่มเพาะนะครับเรียกว่ารอใช้ระยะเวลาพร้อมกับในการอบมันขึ้นมาเนี่ยพร้อมที่จะให้ทุกคนนะครับนำไปเป็นของฝากให้กับตัวเราเองหรือจะมอบเป็นสิ่งของดีๆเนี่ยให้กับคนอื่นๆในช่วงวันปีใหม่นี้และแน่นอนครับว่าใครเนี่ยที่ชื่นชอบเมนูนี้นะครับอย่าลืมครับสิ่งดีๆแบบนี้เราสามารถแชร์เป็นของขวัญวันปีใหม่ให้กับคนที่เรารักได้แล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งใน YouTube ของวิทย์ได้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาพบกันอีกทีแน่นอนเป็นปี 2567 ละเป็นปีใหม่อยากจะให้ทุกคนครับคาดหวังของตัวเรานะครับในปีที่แล้วอันไหนที่มันผ่านมาแล้วเราทำไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราตั้งความหวังใหม่แล้วลองดูวิธีการการนวดขนมปังอย่างวันนี้กันดูสำหรับใครนะครับที่อยากจะใช้ชีวิตให้มันดีกว่าเดิมนะครับวันนี้ทางเกลาเนี่ยเรามีหนังสือที่เรียกว่า self help นะครับที่จะแก้ pain point อย่างถูกจุดนะครับตรงประเด็นและก็เห็นผลชัดด้วยเขียนโดยพี่พิงพิงนะครับ CEO บริษัทเกลา365ของเรานั่นเองนะครับกับหนังสือ How to เกลาชีวิตให้ดีกว่าเดิมซึ่งหนังสือเล่มนี้นะครับจะทำให้คุณเนี่ยปรับ mindset นะครับ up level skill นะครับ kill ego แล้วก็เติบโตสู่ความสำเร็จอีกด้วย แล้วก็เหมาะสมกับคนแบบไหนนะครับคนที่อยากจะเปลี่ยนนิสัยปรับไลฟ์สไตล์ของเราเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆในชีวิตเพิ่มพลังใจให้กับชีวิตของเราใครที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่แบบผมพูดมาอยู่แล้วก็รีบไปเลยนะครับสามารถไปสั่งซื้อหนังสือดีๆแบบนี้ได้ที่เพจ Facebook เกลานิสัยอันตรายหรือว่าไปซื้อในที่ร้านหนังสือใกล้คุณก็ได้แน่นอนว่าหนังสือเล่มนี้อยู่ที่ชั้น Best Seller เรียบร้อยนะครับใครที่กำลังหาหนังสือเล่มนี้อยู่ก็สามารถเดินไปที่ร้านหนังสือใกล้คุณได้เลยแต่ที่ง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วเนี่ยก็คือมาที่เพจ Facebook เกลานิสัยอันตรายแล้วก็ติดต่อทางน้องแอดมินได้เลยนะครับวันนี้วิทย์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าครั้งหน้าอยากจะชิมเมนูแบบไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เต็มที่เลยนะครับวันนี้วิทย์ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ